อยากถามว่า
ไม่มันเออจริง
ผู้ชนะ
รู้พี่หลายรอบแล้วรู้แต่
เอามาทำไมวะ
กูอยากรู้ว่าผู้แพ้ควรติด cooldown เว้ยแต่ผู้ชนะไม่ควร
ใช่
ไอ้สัตว์
คือกฎมันนะกูว่ามันน่ะไม่ได้อัปเดตกฎนานเว้ย
แต่ถ้าเกิดเราชนะเขา
แม่งเป็น
เขาก็ต้อง
กลัวอยากไม่กูจะบอกให้นะมันพูดอะไรอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงหรือเปล่าวะเมื่อเหมือนมันมโนทำอยู่ไอ้เหี้ยของฟาร์มไอ้สัตว์
มันควรที่จะได้ใส่สีอื่นสักระยะหนึ่ง
เหมือนมึนกันเลยว่ะไอ้เหี้ย
ครับเจ็กเพื่อน
พี่โกขอความคิดหน่อยเราต้องคุยกันก่อนใช่ปะ
เรื่องอะไรนะ
เราต้องคุยกันก่อนใช่ปะ
คุยเลยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวดักแชทรวมบ้าน
ไม่เราต้องซ้อมวันที่2วะพี่
มันไม่มีเหตุผลอยู่นะ
ซ้อมเหรอ เรามีเรื่องซ้อมด้วยนี่หว่าใช่ปะ
ครับโตก็รู้นี่
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าอยากดูศึกใหญ่มันก็ต้องเวลามันก็ต้องเลือกเวลาอย่างนี้แหละถูกไหมล่ะ
พี่โกพี่
คุยที่บ้านคุยที่บ้านคุยที่บ้าน
แต่ว่าแม่งเฟี้ยวอ่ะพี่โกแม่งเฟี้ยวจริงนะ
ใครเฟี้ยว
โอ้
พร้อมเล่นอยู่แล้ว
เนี่ย150 ใบ
กว่าจะดูใจกัน150 ใบกูถึงบอกเลยว่านั่นน่ะตีมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวหรอกเราเล่นกับ NDR กี่ครั้งก็ประมาณนั้นน่ะ
150 ใบ แปลว่าพี่น่าจะมีของเยอะเนี่ยของแก๊งอ่ะมีเท่าไหร่อ่ะ
พี่รู้กันเลยปะ
เราอ่ะมีเท่าไหร่อ่ะ
มองไปทางไหนก็เจอแต่เพื่อน
เยอะของ
ที่มันตีเละหลังตู้นะตู้เคดี
มีให้เล่นเรื่อยๆอ่ะ
เดซาย
บ้าไปแล้วเนี่ย
หล่ออะไรอ่ะพี่
ไอ้โกพี่ว่ากฎแม่งแปลกๆว่ะพูดจริงนะเว้ย
เรื่องอะไรพี่
ก็เรื่อง cooldown ชิงสีมันไงไม่รู้
ไม่กูจะพูดให้ฟังนะเว้ยมันตอบด้วยความไม่มีความมั่นใจอยู่ในนี่เลยใช่
ครับจะรับความจริง
ละเอียดเลย
ครับมันไอ้เหี้ย
ก็คุณบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้แหละว่าเขาพูดอย่างนี้มามันก็แค่นั้นเองสุดท้ายแล้ว
ไม่มึงว่างมึงลองไปคุยมันหน่อยไหมกูว่ามันจูนสมองมันหน่อยนะไอ้เหี้ย
กูอยากถามว่า
เข้าใจ
คำถาม
ใจเย็นพี่
อยากถามว่า
ไม่มันจริง
ผู้ชนะ
รู้พี่หลายรอบแล้วรู้แต่
เอามาทำไมวะ
กูอยากรู้ว่าผู้แพ้ควรติด cooldown เว้ยแต่ผู้ชนะไม่ควร
ใช่
ไอ้สัตว์
ผู้ชนะ
กูจะบอกให้นะบนโลกนี้ไม่มีหรอกไอ้
เหี้ยอะไรวะ
กูจะบอกให้นะสิ่งที่เขาพูดอ่ะ
ผู้ชนะได้ cooldown 2 เดือนนะจ๊ะ
เหมือนเด็กเทพทูไอ้โก
ผู้ชนะจะเอาอยากเอาไปทำเหี้ยอะไรวะ
ดีใจจังเลยดีใจจังเลย
มาอารมณ์เหมือนเทพทูอ่ะถ้ากูแพ้เดี๋ยวกูเติมเงินซื้อเล่นใหม่แพ้กูเติมเงินเล่นใหม่มันไม่ใช่
กูก็เลยกูถึงบอกว่ามันใช่หรอกูถามเขากูไม่เห็นมันกู recheck แล้วเมื่อกี้
มันตอบเหมือนเปิด
แน่ใจเหรอมึงก็ถาม
กูพูดจริงนะตอนแม่งตอบแม่งเหมือนแม่งกำลังเปิด
กูเลยงงว่าแบบมันใช่เหรอวะแบบว่าผู้แพ้ไม่ติด cooldown เลยแล้วตอนแรกในกรณีที่ว่า
เหี้ยเหรอมันว่า
ถ้าแพ้แล้วมันมาชิงต่อได้เลยแล้ว
ฟ้ารักสอ
มาชิงเองแล้วถ้ามัน
ฟ้ารักสอไหมฟ้า
มันกฎมันเขียนว่าผู้ชิงจะต้องติด cooldown
ฟ้าตอบกูหน่อยฟ้าตอบพี่หน่อย
แล้วอ่ะมึงก็เปลี่ยน
ไม่มันเราอะตีไหวอยู่แล้วจะแสนใบหมื่นใบมีของกูซักหมดอยู่ได้เหี้ยแต่กูแค่รู้สึกว่าแบบ
ไม่เรา
มันปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยความ make sense มันไม่มี
กลับมาว่าเราโอเคไหมล่ะเนี่ย
ไม่เราโอเคไหมกูก็เล่นตามกฎเนาะกฎว่าไงเราก็ต้องโอเคตามกฎอยู่แล้วจะมาถามเรา
โอเค
ไหม
ถามเป็นคน
กูเปลี่ยนมึงไม่โอเคกูเปลี่ยนกฎได้เหรอกูเปลี่ยนกฎได้ไหม
โอเคหรือเปล่าไอ้เหี้ยตอนพูดอ่ะมึงอะสมองมึงโอเคป่ะวะ
ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
ใจเย็นหน่อย
ใจเย็นหน่อยบ้านใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยคิด
มันไม่กองเลยแต่มันพูดมันความ make sense ไม่มีบนพื้นฐานความเป็นจริง
แต่มันก็คือความจริงของไอ้คิมที่มันบอกอ่ะไอ้เหี้ย
เว้ยมันคนเรามันอยู่พื้นฐานความเป็นจริงไม่ใช่มันโลกสวยแบบ
ไอ้เกต
มันไม่ได้แล้วครับคุยครับไอ้เหี้ย
อยู่นี่ข้างหลังมึง
ไอ้เหี้ย
ว่าไง
เหี้ย
บอกเลยมันบ้าเลยตั๋วแสนที่แก๊งนี่คืออันนี้ซื้อแก๊งขายแล้วใบเท่าไหร่
แก๊งขาย
ไม่มาคุยกันในเรื่องนี้ เรื่องที่ว่าสมมุติถ้าเอาตามกฎสภาปัจจุบันตอนนี้ที่เราเพิ่งคุยเมื่อกี้ ถ้าเราเล่น110ใบเสร็จปุ๊บแล้วเขาเล่นต่อเลยจะเอายังไงเพราะเราจะไม่เอา cooldown ถูกไหม
ก็เล่นเด็ก
เราจะไม่เอา protect ถูกไหม
คุยอยากได้เดิมพันเพิ่มว่ะ
คุยให้เรา
รอบสองอ่ะ
คุยเราเข้าใจก่อนอ่ะงั้นค่อยว่ากันได้
กูรู้แล้วถ้ารอบแรกชนะเดี๋ยวเราคุยกันนะนี่
แต่ในมุมกูอ่ะคือกูไม่ได้ติดเว้ยเรื่องเล่นต่อเล่นได้แต่กูอยากให้เขาใช้สีอื่นไงเข้าใจไหมกูอยากให้มันใช้สีอื่นอ่ะอยากให้มันลงสีอื่นมาใส่ในเมืองสัตว์ ไม่ใช่ว่าแบบกูไม่เปลี่ยนอ่ะกูจะชิงต่อเลยแล้วกูก็ไม่เปลี่ยนสีดำไม่ต้องลงสีอื่นแต่กูต้องการให้มันลงสีอื่นด้วยเข้าใจว่าให้มันใส่สีอื่นมาตีกับ
เขาต้องเอากูถ้าเกิดเขาจะชิงต่อเขาต้องเอา
ไม่แต่ถ้าชิงแล้วครูเขาต้องเอาครูว่าเขาต้องใส่สีอื่นมาชิงกับเรานะไม่งั้นไม่เลือกพันใบไปเลยแหละไอ้เหี้ยงั้นอ่ะจะเล่นเรื่อยๆ
ไม่
เราโกชนะเราก็พูด
ตั้งการพูดตรง
เราก็ต้องเลือก
เขาพูดว่าไงเขาจะไม่ย้ายอ่ะแต่
ถ้าเขาไม่ยอมถ้าเขาไม่ใส่สีอื่นมาตีกับเรารอบที่สองอ่ะสมมตินะกูรอบแรกกูจะไปชิงเพื่อ
ถูกปะล่ะ
ไอ้อย่างเราเป็นผู้ชนะเรามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้อแม้
เราควรมีสิทธิ์ที่ให้มันเปลี่ยนเพราะเราเป็นผู้ชนะเว้ย
ไม่ควรเรียกร้องอะไรได้เลย
ไม่คือกฎมันอะกูว่ามันอะไม่ได้อัปเดตกฎนานเว้ย
แต่ถ้าเกิดเราชนะเขา
แม่งเป็น
เขาก็ต้อง
กูอยากให้เล่นแค่100ใบแต่ว่าพวกมึงบอก150ใบที่ตอนแรก
ไม่แต่เราชนะเขาก็ต้องเปลี่ยน
เพราะว่าที่กูถามเขาอ่ะกูอยากรู้ว่าเขาจะเล่นเท่าไหร่
เขาไม่เปลี่ยนก็ได้เว้ยเขาขอชิงต่อเลยก็ได้ไงเข้าใจปะหมายถึงว่า
ไม่งั้นจะชิงสี
ไม่แต่ตอนแรกแล้วตอนแรกมันพูดไม่ใช่หรอว่าถ้าเกิดชนะก็ต้องเปลี่ยนเลยแต่มันบอกว่ามันจะขอคุยว่ายังไงว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ใช่แล้ว
แล้วผมก็บอกว่าขอคุยกับแก๊งก่อน
ใช่แล้วเมื่อกี้กูเลยถามสภาเรื่องการติด cooldown ของผู้ท้าชิงสำหรับคนที่แพ้แต่มันบอกไม่มีติด cooldown เขาขอชิงต่อได้เลยไงมึงเข้าใจไหม
ก็นั้นมันก็ตัดไปที่พี่คิมพูดก็มันไงนั้นอ่ะ
ไม่กูจะบอกให้นะมันพูดอะไรอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงหรือเปล่าวะเมื่อเหมือนมันมโนทำอยู่ไอ้เหี้ยของฟาร์มไอ้สัตว์
มันควรที่จะได้ใส่สีอื่นสักระยะหนึ่งแล้วค่อยมาชิงใหม่เว้ยในเว
ไปแดกนะ
กูไม่ได้กลัว
ไม่เดี๋ยวกูว่าไอ้โก้
มันควรจะเป็นกฎเดียวเขาคงคิดว่าแบบว่าถ้าเราไม่อยากให้เขามาชิงต่อเราก็ต้องเอา protect 14 วันหรือเปล่า
ไม่ไอ้โก้พี่ว่านะเดี๋ยวมึงรอไปคุยแม่งใหม่หน่อย
ไม่แล้วกิจกรรมก็ทะลุ protect
นิดหน่อยอ่ะกูว่าแม่งไปหน่อยวะเนี่ย
ไม่ทะลุนะไม่ทะลุ
ใครเอามันเป็นสภาไว้ไอ้เหี้ย สภาโจ๊กป่ะไหนสัตว์ดูทรงแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยเหมือนแบบเหมือนตัวตลกไอ้เหี้ยทุกวันเนี้ยจริงนะ
ใจเย็นหน่อยใส่อีกเดียวเลยพี่ชาย
ใจเย็นหน่อยพี่ใจเย็นหน่อย
ไอ้เหี้ยก็มันเออกูไม่ชอบอะไรเออไอ้เหี้ย
ไม่มี
พูดถูกไหมล่ะ
เขาไม่แม่น
มึงฟังนะไอ้พวกสภาเนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตานะไอ้เหี้ยถ้ามันทำเออแบบเนี้ยไอ้เหี้ยมันก็โดนมองเอออยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแย่งกูชมมันเหรอเท่จังเลยดีเหรอพ่อ
เฮ้ยว่าไอ้โกว่าตอนนี้คุยอะไรเสร็จยังอ่ะ คุยอะไรเสร็จยังอ่ะ
จะคุยพวกมึง
ไม่มึงพูดสิไหมมึงพูดสิมึงพูดสิไหม
ไม่วันที่2ผมขอสละเวลา2 ทุ่มออกไปแข่งแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวผม comeback กลับมา
ไม่ได้
แข่ง
ไม่ได้
แข่ง
ไม่ได้กูให้มึงหลายรอบได้ไหม
มึงก็เลือกเลยกูบอกแล้วกูบอก
รอบก็เข้าไปแล้ว
ยังไม่เข้าเลยพี่ฟิวผม
มึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไร
กลัวอะไรมึงจะเอางี้มึงเจอใครเจอใคร
แม่งยังไม่
เดดฟอร์ด
เจอใครนะ
เดดฟอร์ด
ใครไว้เฮียกูไม่ได้อยากว่านะใคร
ไม่คือมึง
พี่ผมไปดูสไตล์การเล่น
ปล่อยช่างมันแค่คนเดียวเอง
ตอนนั้นมึงกี่แต้ม
เรามีแข่งเราก็ต้องไปแข่งอยู่ดีนะพวกมึงเอาตัวรอดในเมืองอ่ะจำได้ไหม
เรียกกันอยู่เลยผมอยู่ที่2ที่3
รับแคปปะ
โอ้
ไม่มีคนให้เช่าไง
แก๊งรับแคปปะ
ดิวไว้เผื่ออะไร
แคปดีอ่ะครับ
นี่นะ
แก๊งรับแคปไหมอ่ะ
รับแกงรับมึงอยากขับรถเลย
ผมไม่มีตังค์ว่ะฟิว
ไปงั้นเราค่อยคุยดิ
ไปดิวะ
ขายยาต่อได้เหี้ย
มีพวกนี้ไหมคาฟอร์แคสอะ
คาฟอร์แคส
ฮัลโหลแก๊งมารับแคปดิ
คาฟอร์แคส
ฟ้าไม่มีรถไอ้ดุ๊ก
เอ้ยลืมบอกเอ้ย
มันมีไฟแนนซ์ปะ
เรื่องรถอะเรื่องรถอย่าพึ่งนะเดี๋ยวกูถามป้ากูเผื่อมีให้เช่าหลายคัน
พี่ก็ทำเลยได้ไหมว่าใครไม่มีรถอะ
เดี๋ยวค่อยไป list แป๊บหนึ่งได้ไหมมีเวลากี่วันน้องชายเตรียมตัวเนาะ
ไม่มาถึงก็
หรือว่าพวกเนี้ยเงินติดจรวดอะมีไหมเงินติดจรวด
คาฟอร์แคสก็มี
มีไหมคาฟอร์แคส
พวก
เอารถไปจำนองได้ไหมเอารถไปจำนอง
พวกรถติดล้อก็มีโอเคโอเค
ได้แบบพวกไฟแนนซ์อะมีปะ
ไม่วันนี้พวกมึงมีซ้อมไหม
ไม่มี
แต่ไม่มียาวปะ
หน้าลั่นจัดเลยจริงวันนี้
แล้วอะไร
ต่อหน้าตีวันนี้
ฮัลโหลพี่เฮียพี่เคมึงจะเล่นอะไรพี่เฮีย
ไหว
ได้เดี๋ยวไม่จบ
แค่นี้ก็ไหว
ได้เราอย่าไปยก
มันเล่นไปอายเขา
เอาเลย
ว่าไงน้อง
คืบมา
เอานาทีอันเนี้ยนาทีนึงเนี่ยเราเอาคน20คนไปลุมธนาคารริมทะเลป่ะ
ฮะ
อะไรพี่
6คนเล่นที่14คนยืนดู
เหี้ยอะไรเพื่อเหี้ย
ดูใครเป็นเพื่อนเลยไอ้สัตว์
เพื่อเหี้ยอะไรวะ มึงเอาพวกตัวตลกไปเล่นน่ะมึงจะได้รู้ว่าความปัญญาอ่อนของมัน
ไป เอ้ยไม่หันเราไม่หันเราไม่หันเราไม่
หันแล้วไม่หันแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ว่าจะส่ง line up แบบว่าใครนะตัวตลกมีใครนะมีไมกี้
ส่งมายัง
ไม่ใช่ผมพี่ไม่ใช่ผม
มีแบบว่าฟาวเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่ใช่ผมครับพี่
เอ้ยเขาลั่นจังวะเดี๋ยวนี้
สตอมอย่างเงี้ย
ผมนักล่าพวกเดิมพันแล้วไอ้ไม้โดนผม3-0แล้ว
ดูห้องพูดคุย
ตัวขับอาร์ลั่นอีกแล้วเหรอ
เออพี่เขาลั่นจังวะเดี๋ยวนี้
ได้เว้ย
ไอ้เหลาเปิดเสื้อตีได้ป่ะไอ้เหลา
ยาว อายจริงอายจริงอายจริง
ไม่
มึงอย่าลบนะมึงอย่าลบนะ
ไม่
เปิดนอนท่าอะไรอ่ะ
เปิดเสื้อคืออะไรเหลาเปิดเสื้อคืออะไร
คุยมันเมาเหี้ย
กูจะเล่าเหตุการณ์ฟังกูจะเล่าเหตุการณ์ฟังวันนั้น
เปิดเสื้ออ่อยใครอ่ะ
วันนั้นมันหัวตี้มันหัวตี้ตบมือ แล้วมันแดกหมด
เปิดเสื้ออ่อยใคร
โอ้โหเว้ยอายจริงเว้ยเหี้ยเดี๋ยวนี้แม่งขาดกันแรงเกินเหี้ย
ไอ้เหล่าโคตรเซ็กซี่โคตรเซ็กซี่อ่ะ
จอหน้าไปดูที่ไหนเนี่ย
แม่งวัน
อย่านอนอย่านอน
สรุปโอเคหรือยังคนดู สมใจหรือยังครับสูบรีแก๊งตีด้วยผมว่าคิดว่าจะไม่มีใครตีซะอีก แต่รู้อยู่แล้วแหละว่าโอเวอร์ว่าไงโอเวอร์ก็เล่นอ่ะ สมใจหรือยังล่ะ ถ้าแพ้เข้ามาก็ไปใส่สีชมพูนะคนดูเนาะ เราไม่หยิ่งทะนงองอาจในวิถีอยู่แล้วเดี๋ยวเราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยกลับมาเล่นเราค่อยเอามาค่อยกลับมาชิงสีดำใหม่ ถ้าแพ้ก็เจอสีชมพูเนาะคนดูเนาะ ไอ้เหี้ย โอเวอร์เขาก็มีมือมีตีนครับผมไม่ประมาทเลยนะครับคุณดูยังไงได้ซ้อมอีก2วันด้วยพรุ่งนี้ ยังไงก็ฝากคนดูติดตามนะครับพรุ่ง story ของเรานะครับคนดูระหว่างไลลักกับโอเวอร์นะครับ150ใบวันที่2นะคนดูเนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่30มีซ้อมกับ JK นะครับ ซ้อมกับ JK เวลาเดิมประมาณ3ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับแล้วก็วันที่1ซ้อมกับ LK นะครับ3ทุ่มถึงเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะครับคนดูวันที่2 story ต่อเท่ากับว่าคนดูจะได้เห็นว่าผมเล่น story หรือว่าเล่นนัวๆ3วันติดเลย3 4 5วันติดอ่ะมีอะไรให้ดู3 4 5วันติดก็ใครจะซื้อบงซื้อเบียร์ซื้อขนมซื้อเชี่ยอะไรมาดูดก็แล้วแต่คนดูเนาะอาทิตย์หน้าเดือดทั้งอาทิตย์ อาทิตย์นี้ดีกว่าครับอาทิตย์เนี้ยเดือดทั้งอาทิตย์ครับเนี่ยตั้งแต่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7เนี่ย1 2 1เนี่ยช่วงเนี่ย30 1 2 3 4 5เนี่ย ยาวทั้งอาทิตย์ครับ พักเลยครับอะไรครับเป็นอะไรครับคุณดูแซะเพื่อเอ้า พูดผิดเหรอไม่บอกเฉยๆเอ้าเพื่อนมันเสียงดังเอ้าคนดูได้ อยากให้พักใช่ป่ะได้ทรงจะลงคืออะไร ไม่ยังไม่เลิกแซะอีกใช่ไหมเอ้าคืออะไร คืออะไรยังไม่เลิกแซะ
ไม่ได้แกล้งน้อง
ก็บอกแล้วว่ามาอยู่แล้วมันทำธุระผมก็มีงานเนาะก็ดูเนาะ
เหี้ยกูรู้วอดเฟซกูงอนจริงด้วย
ไม่มีนะโอเคโอเคไม่มีใครแซะนะไม่มีใครแซะนะโอเคโอเค
อย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน
แรงเกิน
ไม่ก็ไม่ได้อยากแกล้งน้องหรอกถ้าน้องใส่ใจอะไรบ้างอะเนาะหลามเนาะคำพูดเมื่อกี้มึงแบบหน้าเอาหน้าถ้ามึงอยู่ใกล้ๆกูนะกูดึงคอมึงมาอันนี้มาปรับดิ อย่างเงี้ย
ของเฮียหลามยังเบาของไอ้เฮียลีที่โพสในกลุ่มอะนั่งขี้อะ
เฮีย
มันอายไปพี่เอ้ย
เป็นไรอะไรน้องคนเมาเป็นไร
แหมคนเมามึงถ่ายกูเต็มเครื่องเลยเนี่ย
เป็นไรเนี่ยหลามแต่มึงหล่อจริงนะตอนนอนอ่ะ
ไม่ยาวเว้ยพี่ดุ๊กเว้ยไอ้เหี้ยเขาสับกูไม่
เขาโดนเขามึงฟังกูนะเขาโดนกันมาหมดแล้วครับไอ้เหี้ยใครหลับอ่ะ
อะไร รอบหน้าก็ต้องอยู่ยันเช้าใช่ไหมเนี่ย
ฮัลโหล
ระแวงระแวงนะนี่
ฮัลโหลตรงนี้ก่อนวันที่2มีใครจะแบบว่าอัปเกรดอะไรหน่อยไหม
คอมพังเพื่อนตอนเนี้ย
เออเมาส์เหมือนเบิ้ลๆไงไม่รู้อะ
หลอนๆจัดตอนเนี้ยพูดจริงนะเนี่ย
เขากระตุกมากเลยพี่เลย 15
กูภาวนาให้ไม่มีตีวันนี้กูจะไปซ่อมเนี่ย
แต่ต้องอัพ CPU
สกอร์เมาส์ก็พังเนี่ยทำไงดีเนี่ย
พี่ดุ๊กซุปเปอร์ไลท์ใช่ไหมพี่ดุ๊ก
อยากไปขี่ม้า
อยากใช้ซูเปอร์ไลท์2แบบไอโกะอะ
ซุปเปอร์ไลท์2ลั่นจริงนะ
เออ
จริง
แล้วหรอกกูยังยิงปืนไม่โดนเลยเพื่อน
อุ้ย
เหี้ยพี่เคแม่งหนักว่าทุเรศเลยไอ้เหี้ย
ลาเหมือนแค้น
ตรงนี้ไม่มีใครไม่มีไม้อะไรปะไอไม้
เค้กไง
ไอฟิวเดี๋ยวไปขึ้นมีดให้ไม้ด้วยให้มันจบ
โอ้โหขอบคุณครับพี่ชายผมรอเวลานี้มานานแล้ว
ไม่มี
ไม่มีปืนอ่ะพี่โกไม่มีปืนอ่ะพี่
เราไม้มันติดบู
พี่โกไม่มีปืน
ฟัง
ครับพี่ผม
มึงฟังนะ
3-4 ที
ไอหลามไม่มีปืนกูจำได้ไอหลามบอกจะขึ้นปืนนะแต่ปืนในแก๊งมีประมาณ15กระบอกตอนนี้ปืนในแก๊งครบแล้วมึงยังไม่มีปืนเลยคืออะไร
อ๋อเอาไปลงกับบ้ามาละ
ไอ้กูเห็นมันบอกว่าเอ้ยกูหลับแล้วไอ้หลามเล่นไปเล่นยิงเซิร์ฟยิงไหมหลามบอกว่าฟาร์มพี่ฟาร์มแล้วกูเข้ามาเจอมันยืนขับรถอยู่กับสาว
ฮัลโหลฮัลโหลครับผู้สวยอย่างเงี้ย
อะไรพิซซ่าอะไรไม่รู้อะ
ใช่นั่นรับของทำยา
กูบอกแล้วว่าไม่ได้มันไม่ใส่ใจกันจะตีอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคน
มีไหมเนี่ยสรุปมีไหมเนี่ยพวกคาฟอร์แคสอะมีไหม
อยากให้คนที่เขามาทีหลังเขาแซงหน้าพวกมึงไปดิเหี้ย
มีไหมคาฟอร์แคส
ไอ้ฟิลตอนนี้เราเหลือไวเบนเยอะไหมเพื่อน
40 กว่าเม็ดมั้ง
40 กว่าเม็ดเหรอ
อยากได้มา
ฮะ
อยากได้ไม้ไอ้คิงก็ต้องใช้ไม้อยู่นะ
คุณนึกว่ากูได้ยินบอกอยากได้ไม้อยากได้ไม้
รบกวนช่วยเอาผมไปด้วยได้ไหมพี่เค้กแม่งทิ้งกูอย่างเดียวเลยพี่เค้ก
อยากได้ไม้อยากได้ไม้
ไอ้เหี้ย
เค้กตีไปกี่ทีแล้ว
ตีไป2 ทีพี่จังหวะ
อะไรวะนี่คืออะไรไม้เหรอ
ทิ้งผมอย่างเดียวเลย
เท่าไหร่เหลือเงินเท่าไหร่
อันนี้ไม้เหรอตี2 ทีอ่ะ
3 ล้าน
ไม่มันบอกอยากได้ไม้อยากได้ไม้อะไรไม่รู้อะ
ไม่3 ล้านหน้าเก็บไว้
มีออฟอยู่เดี๋ยวขายออฟ
เก็บไว้เล่น
ไอ้เค้กตีอะไรไป2 ที
บูไม้ตีไป2 ทีแล้ว
ต้องตี4 ทีปะ
รวม5ไวเบย์รวม5พอ
อยากได้ MK2
เพราะมันไม่พออยู่ดีกูกำลังคิดอยู่
โหลมีขายมีกิฟต์กับฟอนต์ขายมา
เพราะตอนนี้คนที่ยังไม่มีไม้ในแก๊งอ่ะน่าจะมีแค่
มา
3 คนปะ
คุณนับแล้วถ้าไม่รวมเผาอ่ะ
ตัง 3M ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน
โอ้ยขายกิฟต์กับฟอนต์
เอา
5แล้วเหลือ5เพราะยูมีได้แล้ว
เอาที่ไม่ใช่ปืนดิเพราะว่านอกจาก
ไม่ใช่ปืนคืออะไร
เพราะว่า
ก็ไม่ใช่ปืน
ไฟหรอ
มีหมายถึงว่าถ้าเอาให้คนที่ขาดไม้เหลือ5 คนเพราะว่ายูมีได้แล้ว
เล่มเดียวผมว่า
เหลือไอ้เค้ก
กูกำลัง
อีกนิวกูพูดให้ชื่อฟังกูจำได้หมดเลยเค้กอีกนิวไอลีไอลิสแล้วก็
แต่จะเหลือแต่มือปืนแล้วนะ
วะ
3 คนในลีก็มือปืนวงนอก
ไม่นับเพราะว่าไอเผามัน
พี่ดมไหมพี่ดมไหม
พี่ดมเนี่ยครบละ
โหลยฟิวกิฟต์กับฟอนต์สองอย่างไม่ขายได้เท่าไหร่วะ
พี่ดมให้เขาขายให้โลนเถอะ
กิฟประมาณ4 ล้านฟอนต์ล้านหนึ่ง
ก็ทั้งหมด5 ล้านเหรอ
เออประมาณ5 ล้านกว่า6 ล้านอ่ะ
ไม่
4.5ได้อยู่ฟอน
ผม
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
5 ล้าน6 ล้าน
ไม่มีใครมีข้าว
4 จุดล้าน 4.5 อะไรกูเพิ่งซื้อมา
สองอย่าง
4.5เองนะ
สองอย่างเท่าไหร่
ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ
6 ล้าน7 ล้าน
ไม่คุยอะไรหลังเที่ยงคืนไอ้นี่ไหมเนี่ย
ขายประทังชีวิตหรือว่าเอ็งมาทูไว้ก่อนนะ
ขายเลย
ตัวจะไปไหนไปข้างนอกเหรอ
ครับไปแป๊บเดียว
นอกแบบไม่อยู่เหรอไปแป๊บเดียวใช่ป่ะเออ
ไปกลับเที่ยงคืนอ่ะ
ไปไหน
กลับบ้าน
ไปเซเว่นเหรอ
จะมีเรื่องให้ช่วยอยู่ช่วยรถหน่อย
ที่ใครถามถึง
ไปบ้านไปบ้านช่วยอะไรพี่ให้ช่วยอะไรพูดเลย
ข้าว
แล้วก็
ช่วยนั่นอะ
ไอ้รถจะเข้า
ช่วยที่เคยช่วยอ่ะ
ไม่ควบอ่ะเออ
ใครถามถึงข้าวไหมพี่เมื่อกี้
เออใช่คุยกับรถนะคุยกับรถพร้อมแล้วมันพร้อมแล้ว
ฟิลเรียกอะไร
เฮ้ยใครมีค่ากูไหม1725
มาผมมี
เรียกอะไรนะ
1725
ที่ไอ้ตอมอ่ะไอ้ตอมรวย
อันเที่ยงคืนนะเพื่อน
เออได้คืนก็ได้
ไอ้ฟิลไอ้ฟิลไอ้ฟิลฟิลแก๊งเรามีกิฟไหมตอนเนี้ย
หมดทำละ
ถามไม่เฉย
กูยังติดไว้อันหนึ่ง
กูมีกิฟต์กับฟอนต์กูจะขายไปเอาไปเป็นตังค์ใน story ละ
กูคิดอยู่เผื่อดัน MK2
ปืนขึ้นได้ตอนเนี้ยแต่แค่คนรอคนมีของมาขึ้นปืนพออยู่
ไม่
ติ๊กด้วยติ๊กด้วยเติมด้วยเดี๋ยวลืม
ไม่มีแล้วไอ้ฟิลคนจะขึ้นปืนแล้วเนี่ยที่เหลือมีแต่คนที่ไม่พยายามหรอก
อ้าว
ยกเว้นคนที่จะไม่ขึ้นอยู่แล้วนะถ้าคนที่มันพยายามมันขึ้นได้นานแล้ว
นั่นเองกระทูมันเปลืองนะเพื่อน
ไม่กูหมายถึงอันนี้หมายถึงขึ้นปืนอะ
รู้กูขึ้นแล้ว
ปืนไอ้เหี้ยดองสต็อกไว้ให้ตั้งเท่าไหร่ละ
สวย
น้อย